เอาอาหารมาให้พ่อครับ สิมีอิหยังเกาะ ปลาทู
กับขาหมู
ขาหมู ปลาทู น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ แล้วก็ขาหมู โอ้ย ปวดขาข้างขวาจักเป็นอิหยัง อยู่ซื่อก็ปวดขา สูอย่าเปิดแฟลชหลายพ่อกูสิตื่น <laughs> พ่อกูสิว่าสื่อมวลชนมาอีกแล้วติ อ้าว หลังจากบ่ได้อัปเดตโดนเนาะ ก็ว่ากันไป บ่รู้ว่าจะอยู่บ่อยู่ เดี๋ยวสิพาไปอัปเดตเบิ่งกบนำ เพราะว่ามื้อวันเกิดนั่นเลาคั่วกบไปให้เกือบหลายโลอยู่เดะ พ่อ
เนาะ
เฮ็ดหยังอ่ะ
กำลังไปเงิน
เอาซื้อกับข้าวมา
เออหยังมาพอ
เอาไปกินกับ เอาไปกินกับพ่อใหญ่ทองใบ
กินก็กินอยู่นำกัน
ใส่โซลาร์เซลล์ซื้อมาให้สองหลอดนี่บ่ เอาคือติดดีอยู่เด้อล่ะ <laughs> หลอดนี้กับหลอดนั้น คือบ่เปิดไฟ
ปิดหัวจะปิดมึงนึง
สิไปเฮียนดีได้เด้อ
อยู่เฮือนเอ่อวางวางลุง
เขาเจ้าเป็นอิหยัง
เจ้าตายอ่ะนะ นี่ลุงตาย มาหยังล่ะพ่อก็
มาแต่ตลาดแล้ว กบเหลือหลายอยู่บ่ ป๊อด
ยังยังหลาย
ทุกคนมาดูนี่ดิ กบ
ปื๊ดตัวบักใหญ่
ขนาดคั่วไปเกือบเป็นเศร้าโลแล้วเด้นี่ เห็นไหม ขนาดคั่วไปเกือบเป็นเศร้าโลแล้วเด้นี่
แมน
ไฟ ไฟโซลาร์เซลล์ <laughs> กระแจ้งอยู่เด้ล่ะ
ไม่เราไม่ติด
ซื้อโซลาร์เซลล์มาให้เรา
ไม่ติดบ้านตัวเอง
ติดอยู่หน้าบ้านนะ ไปมาสั่นสิเข้าไปในบ้านก่อนสิมาบอกพ่อใหญ่ทองใบซื้อว่าสิเอาเครื่องเสียงเรา
เครื่องเสียงตก
เราอยู่บ่ล่ะนั่น
ที่เราอันว่ามันเป็นไปเงินดีที่